สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งโดยสถานการณ์วันนี้นั้นมีเวลาเตรียมตัวน้อยนะครับขออภัยถ้าเกิดมีอะไรสะดุดสะลวนเล็กน้อยถึงปานกลางโดยวันนี้มาเริ่มข่าวกันเลยนะครับท่านผู้ชมมีหลายต่อหลายเรื่องทั้งเรื่องของนายสิทธาเบี้ยบังเกิดครับท่านหรือว่าทนายตั้มนั้นเนี่ยที่ได้ออกมาเปิดโปงชูวิทย์อะไรทำนองว่ามีการไอ้นั้นรับเงินอะไรสักอย่างหนึ่งจากสารวัตรสัวอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ้าชูวิทย์ก็ออกมาโต้ไม่หยุดยั้งนะเนี่ยแล้วก็บอกว่าเอ้ยทำไมออกมาได้ถูกเวลาเหลือเกินถามทำไมเหรอก็เพราะว่าทั้งนายสนธิลิ้มทองกุลทั้งสื่อต่างๆนานานะแล้วก็บรรดาอีกหลายๆคนกันเลยทีเดียวก็ได้ถามอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยว่าชูวิทย์รับงานใครมาอะไรประมาณนี้โดยบอกว่าในถุงเงินนั้นมีอยู่ประมาณ6ล้านนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ผมขออนุญาตนะเนี่ยไม่เป็นกลางสักวันหนึ่งถามยังไงจ้าโดยถ้าเกิดสมมติผมเป็นชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับท่านผู้ชมแล้วเอาเงินมาให้6ล้านนี้มันเป็นแค่เศษตังค์ของผมครับท่านก็เปรียบประหนึ่งดุจกับว่ามีเงินอยู่100นะครับแล้วก็คนเอามาให้เหรียญ25ตังค์อะไรประมาณนี้ไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงหรือจะเป็นเรื่องจริงนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวพร้อมกันนี้ชูวิทย์ได้ฟาดทนายตั้มนะเนี่ยฉุนปมที่บอกว่าแถไปไถไป50ล้านบาทแล้วก็ถามกับทนายตั้มนะครับท่านว่ารับงานใครมาเหรออะไรประมาณนี้ก็ไม่ที่เหมาะเจาะเหมาะสมกันเลยนะเนี่ยสำหรับเรื่องอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าทนายสิทธาหรือว่าทนายตั้มอะไรนี้เพิ่งลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยแล้วยังไงจ๊ะรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนะครับท่านผู้ชมจะไปเข้ากับซบกับพรรคพลังประชารัฐที่มีประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นหัวหน้าพรรคนั้นเฮ้ยแล้วทำไมมันเป็นแบบนี้ออกมาได้นะเนี่ยประจวบเหมาะเหลือเกินเพราะการที่ชูวิทย์ออกมาตีนี้มีผลกระทบทั้งภูมิใจไทยแล้วก็ทั้งพลังประชารัฐนะก็น่าจับจ้องอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวว่ารับงานใครมาหรือเปล่าอะไรทำนองนี้สำหรับทนายตั้มนี้เป็นคำถามจากชูวิทย์นะเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้มาแล้วเว้ยเฮ้ยเอาอะไรกันอีกวะเนี่ยโดยไอ้ตัวอันไตมาอีกแล้วครับท่านเรื่องนี้ซวยก่อนเกิดอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากช่วงนาตาปีเคยสะดุดโพเดียมทีนึงแล้วแล้วมันเป็นอย่างไรแล้วก็ทำท่าแคะขี้มูกเล็กน้อยถึงปานกลางหรือไม่นั้นจำไม่ได้แล้วว่ะแต่วันนี้มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยโดยเบื้อกตู่ครับท่านสะดุดพรมนะเนี่ยก่อนขึ้นเวทีเปิดตัวทีมเศรษฐกิจอะไรประมาณนี้ของรวมไทยสร้างชาติน่านหมอเหรียญทองโผล่เข้าสังกัดนะก็โชว์เดิมไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวสะดุดพรมก่อนขึ้นเวทีนะเนี่ยดีว่าไม่สะดุดตีนตัวเองครับท่านถามทำไมเหรอเพราะว่าโอกาสในการกลับมาได้เป็นรัฐบาลนั้นน่าจะน้อยเต็มทีนะโดยถ้าเกิดสมมุติว่า1คะแนนเสียงที่จะได้ปาร์ตี้ลิสต์นี้ต้องใช้ประมาณ 350,000 นั้นเนี่ยแล้วถ้าเกิด10ที่นี้ก็ประมาณ3 ล้าน 5นะครับแล้วถ้าเกิด20ที่นั่งล่ะสำหรับปาร์ตี้ลิสต์ก็ประมาณ6ล้านกว่านะครับท่านผู้ชมอย่างประยุทธ์นี้จะมีปัญญาหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆก็ยังติดโพลไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมสำหรับไทยรัฐโพลนี้โดยอุ๊งอิ๊งแพทองธารครับท่านนำโด่งนั้นเนี่ย 24.43% รองลงมาพิธาลิ้มเจริญรัตน์ทิ้งกันไม่มาก 21.58% ส่วนตู่อันไปอยู่อันดับ 3 ครับท่าน 12.8% อะไรทำนองนี้ก็เป็นที่น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมส่วนนายจุลินนี่โอ้โหล่วงกูดลูดกาวเกือบโลกันเลยทีเดียว 1.02% แล้วก็สุดารัตน์เกยุราพันธ์ 8.8% อนุทิน 5 จุดกว่าเปอร์เซ็นต์นะลดน้อยถอยลงอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรส่วนประวิตรนั้นมาเป็นที่ 4 ครับท่านรองจากเบื้อกตู่เล็กน้อยถึงปานกลางส่วนตอนนี้อะไรกันอีกวะเนี่ยโดยประชาธิปัตย์ครับท่านพรรคซึ่งเคยตบัดสัตว์ประชาชนหรือไม่นั้นก็น่าจะใช่หรือไม่ไม่แน่ใจครับท่านถามทำไมต้องมีหรือไม่ด้วยเพราะว่ามันเป็นประโยคคำถามนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่มีหรือไม่นี่เดี๋ยวอาจจะซวยได้แล้วยังไงต่อจ้าง หัวหน้าพรรคคนเก่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้ออกมาพูดไม่ใช่ในนามส่วนตัวช้าๆนะครับถามทำไมหมดเวลาเกรงใจแล้วครับถามเกรงใจใครวะเกรงใจประยุทธ์อะไรประมาณนี้แล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรก็โดนเขี่ยออกไปนะครับท่านผู้ชมแล้วก็นายจุลินทร์ขึ้นมาไอ้หน้าจืดอะไรประมาณนี้ถามเอาขึ้นมาทำอะไรเอาขึ้นมาเพื่อสานต่อเผด็จการให้มันเป็นจริงได้เป็นรัฐบาลครับท่านตอนนี้พรรคแมงสาบนี่ก็ออกมาโวลั่นอีกแล้วเว้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งถามว่าจะจับพวกกับใครให้ประชาชนตัดสินใจก่อนอะไรประมาณนี้นะครับนี้ก็มาจากนายเฉลิมชัยศรีอ่อนศรีแก่ผู้ซึ่งเคยบอกว่าถ้าเกิดประชาธิปัตย์นี้ได้คะแนนน้อยกว่ารอบที่แล้วนี้จะเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิตแต่ว่าไม่ต้องกังวลหรอกนะเนี่ยเพราะอย่างไรนั้นประชาธิปัตย์มันก็ไปไหนไม่ได้อยู่แล้วถามแล้วต้องจับมือกับใครวะรู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่มีสมการนะครับบรรดาหลายๆภาคส่วนนั้นมองว่าไอ้พรรคนี้มันใกล้จะสูญพันธุ์เข้าไปขึ้นทุกทีแล้วแล้วก็นั้นอย่าเพิ่งถามว่าจะจับขั้วกับใครโอ้ยไม่ต้องกังวลหรอกเว้ยเฮ้ยยังไงมันก็ได้จองอยู่แล้วถ้าเกิดประยุทธ์ได้เป็นนายกหรือว่าประวิตรนี้ถามเรื่องอะไรจองเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหรือไม่ไม่ใช่ครับท่านแต่น่าจะเป็นรองนายกนะครับท่านผู้ชมสำหรับพรรคนี้ก็เลดบีช่างกับมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้เทพโพงามโอดอ้อนไม่หยุดยั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังนี่ท่วมหัวกันเลยทีเดียวในยุคประยุทธ์หลังจากที่เคยออกมาโว้ว่าเนี่ยขายขนมเปี๊ยะได้วันละเป็นแสนเลยนะเนี่ยแล้วยังไงแล้วก็โดนสรรพากรเรียกภาษีคืนไม่หยุดยั้งนะครับ2 ล้านกว่ากันเลยทีเดียววันนี้ป่าเทพครับท่านเดือด อ๋อไม่ใช่เทพโพงามเดือดนี่ไม่ใช่นะครับเดือดร้อนเลยอ่านผิดเมื่อกี้เทพโพงามเดือดร้อนที่ดินจะถูกยึดแล้วก็ประกาศให้วัวให้ควายไปเลี้ยงต่อโดยประชาชนท่านใดสนใจจะเลี้ยงควายเลี้ยงวัวอะไรประมาณนี้ติดต่อไปหาเทพโพงามได้นะหลังจากยืนยันเนี่ยไม่คิดว่าจะไปอยู่ลาวอะไรประมาณนี้แล้วก็โดนสรรพากรย้อนหลังตอนเป็นดาราอะไรประมาณนี้ประมาณ2 ล้านบาทประชาชนก็สงสัยนะเนี่ยเฮ้ยแล้วเงินขายขนมเปี๊ยะหายไปไหนหมดแล้วเทพโพงามก็บอกออกมานะครับท่านผู้ชมบอกว่าตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วขายไม่ดีเหมือนก่อนแล้วเฮ้ยก็แน่ป่าเทพเว้ยเฮ้ยออกมาอีกแล้วเนี่ยถามออกมาทำอะไรออกมาซัดม็อบอะไรประมาณนี้อาจจะขายดีได้หรือไม่นั้นก็น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆขายดีอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวก็คือปลาเกล็ดขาวอบกรอบนะครับท่านผู้ชม บรรจงทำอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวครับท่านควบคู่ขนานมากับลูกหยีชาบเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ลูกหยีกวนนะครับท่านผู้ชมขออภัยครั้งก่อนนั้นเอาออกมาเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วก็เอารีบลงเกินไปโดยขนาดแบ่งบรรจุ500กรัม240บาท250กรัม140บาทค่าส่ง40บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีส่วนเสื้อ Nut View No Slip มันหายไปไหนแล้วไม่รู้นะครับท่านผู้ชมตัวละ400บาทพร้อมส่งก็กอบขาพระคุณมาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมสำหรับบรรดาประชาชนที่สั่งซื้อกันเข้ามารวมถึงที่ขาดไปไม่ได้เลยนะเนี่ยอินทผลัมครับท่านมีก้านนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีเม็ดด้วยถามทำไมเหรอถ้ามีก้านอย่างเดียวเดี๋ยวจะขายไม่ออกครับท่านก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับกล่องละ140บาทก็ไม่ที่น่าจับตามองอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวก็มาเริ่มข่าวกันต่อครับท่านหลังจากที่ใช้เวลาอ่านกันมาชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมปู่อันไตก็โชว์เด๋อไม่หยุดยั้งแล้วนั้นแล้วก็ยังมีนายสรัญวุฒินะเนี่ยไอ้สสงูเห่านะครับท่านผู้ชมอยู่จากเพื่อไทยแล้วก็โดนตะเพิดย้ายไปเพื่อชาติแล้วยังไงจ๊ะแล้วก็โดน ไม่รู้ว่าตะเพิดหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมไปอยู่เสรีพิสุทธิ์แล้วเป็นอย่างไรก็ได้ไปขโมยเวลาเขานะเนี่ยเอาเวลามาอภิปรายประยุทธ์แล้วเป็นอย่างไรตอนนี้ก็ได้ไปกราบตีนประยุทธ์แล้วหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับโดยนายสรัญวุฒิด้วยเฮ้ยผู้ซึ่งเคยท้าดวลประยุทธ์อะไรสักอย่างหนึ่งหน้าวัดพระแก้วนะบอกว่าวันนี้มาคุกเข่าขอขมาเบื้อกตู่ไม่ใช่ประยุทธ์นะครับเนี่ยบอกกับใจสังกัดรทสชรวมธาตุอะไรประมาณนี้ได้ตู่อันไตบอกไม่โกรธเข้าใจการเมืองอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีอย่างอัปปีเหลือเกินกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจครับท่านโดยสรัญวุฒิคุกเข่าขอขมาตู่อะไรประมาณนี้นะเนี่ยอุ้ยโดยถ้าเกิดเป็นผมนะครับท่านผู้ชมเอาเงินมาจ้าง10 ล้านก็ไม่ยอมถามทำไมวะไม่มีวันที่จะก้มหัวให้กับไอ้พวกยึดอำนาจเผด็จการแบบนี้ได้นะครับสำหรับตัวผมนั้นก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีสำหรับตัวนี้แล้วก็ถ้าเกิดสมมติมาลงสสเขตนี้ผมเชื่ออย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวว่าสอบตกนะครับหรือไม่นั้นไม่แน่ใจเหมือนกันครับท่านต้องเอาเรื่องนี้เข้ามาประสานให้มันกลมเกลียวด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปเรื่อยๆไม่หยุดยั้งด้านป่าเทพก็จนปัญญาใช้หนี้เกือบ2 ล้านโดนภาษีย้อนหลังล้านเจ๊งบ้านใกล้ถูกยึดประกาศเนี่ยใครอยากจะได้วัวเลี้ยงควายอะไรประมาณนี้ให้มาเอาต้องจ่ายเงินไหมไม่ต้องจ่ายครับท่านฟรีนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้รู้แล้วครับท่านว่าจะต้องอ่านข่าวอะไรโดยหลังจากพรรครวมไทยสร้างชาติโวเหลือเกินนะเนี่ยคนจะมาฟังเป็นแสนคนเยอะอย่างนี้ตอนนี้ผู้สมัครเยอะไปหมดแล้วแต่แล้วได้ยังไงคัดตัวลงไม่ทันแล้วนะเนี่ยว่าจะจิ้มใครลงแล้วตอนนี้เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยหรือยังสำหรับโคราชหรือว่าเลี่ยราชก็ไม่แน่ใจนะครับที่เอโบเสกสกลไปก่อผลงานไว้งามหน้างามตาอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวคนจะมาเป็นแสนแม่มึงเอ้ยสุดท้ายแสนสาหัสสากันนะครับท่านผู้ชมประยุทธ์เสียหน้าไม่หยุดยั้งและไตรรงค์สุวรรณคีรีก็ดันไป บอกบนเวทีต้องเลิกพรรคไทยรักไทยก่อนจะบอกว่าเรือหายแล้วกูอะไรประมาณนี้แต่วันนี้สร้างความเดือดร้อนอีกแล้วครับท่านสำหรับพรรครวมไทยรวมชาตินี้โดนแล้วเว้ยเฮ้ยชาวบ้านโวยครับท่านพรรครวมไทยรวมเถิดอะไรประมาณนี้จัดงานทำชาวบ้านเดือดร้อนรถติดทั้งซอยแล้วก็ไปโรงพยาบาลลำบากอันนี้มาจากไหนจ้ามาจากข่าวสดนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีการไปเรียกเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยให้มาช่วยเอารถออกไปหน่อยจะไปโรงพยาบาลแม่มึงมันก็ไม่เอาออกให้นะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แล้วก็บางคนจะไปสนามบินให้เอาออก ยังไงก็ไม่มีการมาขยับเขยื้อนนะครับท่านผู้ชมก็สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวโดยมันเข้ามาไอ้นี้นะครับท่านผู้ชมที่ทำการพรรคของมันนี้ทำให้บรรยากาศในซอยอารี 5ซึ่งเป็นสถานที่ทำการของพรรคไอ้เบิร์กตู่คึกคักการจราจรติดขัดเนื่องจากสถานที่จอดรถนั้นไม่เพียงพออะไรประมาณนี้ก็โดนชาวบ้านสวดนะครับท่านผู้ชมอย่างวันนี้จะต้องไปโรงพยาบาลอยากจะให้เข้าใจคนที่อยู่ร่วมด้วยทั้งนี้ตนมองว่าอันนี้ชาวบ้านนะครับท่านเป็นพรรคที่ต้องการจะให้ประชาชนเลือกแต่กลับให้ประชาชนเดือดร้อนเขาคงจะเลือกมึงหลอกอะไรประมาณนี้นะครับท่านอุ้ยมาต่อว่าประยุทธ์ได้อย่างไรวะเนี่ยมันดีมากเลยรู้ไหมอันนี้ไม่ได้สร้างภาพนะครับท่านผู้ชมเพราะออกมาจากใจอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่าน ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากไอ้ตู่สะดุดพรมครับท่านพบพระพบแพทย์หรือเปล่านั้นก็ช่างมันไปก่อนส่วนตอนนี้มาที่พรรคสุดารัตน์นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมข้องใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวอีสานโพลบอกว่าสุดารัตน์มาเป็นอันดับหนึ่งหลายรอบเลยนะเนี่ยถามเรื่องอะไรเรื่องที่คนอยากจะให้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแต่ว่าอยากจะได้พรรคเพื่อไทยอะไรทำนองนี้ซึ่งมันย้อนแย้งกันเหลือเกินกันเลยทีเดียวแล้วก็สุดารัตน์ไม่มีวันที่จะได้ขึ้นเป็นนายกอย่างแน่นอนนะครับท่านอันนี้ผมขอฟันธงไว้ตรงนี้เลยเพราะเคยลั่นไปแล้วถ้าเกิดได้เป็นนายกกูจะเลิกทำ YouTube ตลอดชีวิตกันเลยทีเดียวโดยอันนี้มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยทิ้งเพื่อไทยครับท่านไปอีกรายหนึ่งแล้วไปพบ ไปซบพรรคสุดารัตน์อะไรประมาณนี้โดยทิ้งเพื่อไทยใครก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ยเฮ้ยนายเจริญจันโกมลยกทีมซบรวมไทยไม่ใช่ไทยสร้างไทยนะครับไม่ใช่ไทยรักไทยนะครับท่านผู้ชมแม้ว่าเหมือนกับว่าจะลอกเลียนแบบมาอะไรประมาณนี้หรือไม่นั้นให้มาคุมชัยภูมิมั่นใจปักธงได้แน่นะครับท่านผู้ชมอุ้ยตายแล้วตายแล้วไม่รู้ว่าปักธงได้แน่นี่มันจะเป็นธงขาวหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแล้วถามทำไมน้องหนูต้องมีอคติด้วยไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเป็นการส่วนตัวครับท่านต้องขอบอกไว้ตรงนี้บอกว่าอะไรบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดสุดารัตน์หวังจะเป็นนายกแล้วบอกว่าเนี่ยเราเป็นกลางนะเราเข้าได้กับทุกฝ่ายแล้วก็อยากจะเป็นนายกครั้งสุดท้ายมาภาษาลอยล้าวลอยแหลกอะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดมันได้เป็นนายกนะครับท่านผู้ชมกูเลิกทำ YouTube ตลอดชีวิตกันเลยทีเดียวถามทำไมน้องมั่นใจแบบนี้ก็เพราะว่าไม่มีทางเป็นไปได้ครับท่านสำหรับคนนี้นะครับท่านก็ข้ามผ่านมาไปก่อนสำหรับเรื่องนี้ยิ่งอ่านยิ่งขึ้นก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้จบข่าวลือไปเป็นที่เรียบร้อยส่งผลให้สลิ่มลอดช่องนั้นอาจจะดิ้นพลาดไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมหลังจากสมศักดิ์สุริยะ ทำไมเปิดตัวเข้าพรรคเพื่อไทยเป็นไปที่เรียบร้อยเชื่อมีโอกาสเป็นรัฐบาลพรรคเดียวอะไรทำนองนี้ก็ส่งผลให้บรรดาสลิ่มนะครับท่านผู้ชมบางช่องนั้นก็ตีข่าวอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะสื่อสลิ่มบางช่องนั้นถามมีเรื่องอะไรบอกว่าเนี่ยเฮ้ยจะไม่แบ่งใครกันเลยเหรอเห็นประกาศจะเอาแลนสไลด์310เสียงโอ้ยหอกหักสักกระเบือเอ้ยถามทำไมเหรอน้องหนูถ้าผมเป็นพรรคการเมืองนะครับท่านผู้ชมแล้วบอกว่าเนี่ยเราจะเอาแค่20เสียงพอนะอย่าเลือกเกินกว่านี้นะถามทำไมเดี๋ยวต้องแบ่งเพื่อนด้วยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแบบนี้ก็คงจะไม่ได้เว้ยเฮ้ยต้องระวังไว้หน่อยนะเนี่ยถามเรื่องอะไรเห็นในจตุพรนะครับท่านผู้ชมมันออกบอกมาว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลกับประวิตรหรือว่าอะไรทำนองนี้มันจะออกมาเดินไล่แล้วเป็นอย่างไรบ้างภาษีมีใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าจัดม็อบนั้นคนยังไม่มีกันเลยทีเดียวหมาเห่าหมาหอนนั้นยังได้ยินไป5 กิโลเลยครับท่านถามทำไมเป็นแบบนั้นก็เพราะว่ามันเงียบนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีสำหรับเรื่องนี้หลอมแหลมไม่หยุดยั้งชู3นิ้วก็ได้มีคนบนเวทีนั้นบอกนะเนี่ยห้ามชู3นิ้วอะไรประมาณนี้เฮ้ยไอ้ม็อบนี้มันก่อตั้งมาเพื่อที่จะลดทอนของม็อบราษฎรหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆแป๊กครับท่านตัวมันเองยังเอาไม่รอดเลยมีหน้าสันนี่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีสำหรับไอ้เบื้องนี้ไม่ใช่สำหรับไอ้คนนี้ก็ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้มาแล้วเว้ยเฮ้ยหลังจากชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับท่านผู้ชมไล่โต้ทนายตั้มอย่างงู้นอย่างนี้แล้วเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ประชาชนทั้งหลายหลังจากที่ผมได้ไปอ่านคอมเมนต์นั้นก็เชียร์ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อย่างสุดใจขาดดิ้นนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วถ้าเกิดสมมติรับเงินมาจริงนี้นะครับท่านซึ่งผมไม่เชื่ออย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวแต่ว่าสมมุติว่าเชื่อก็ได้แล้วเป็นอย่างไรก็ยังทำดีมีประโยชน์นะครับท่านผู้ชมเอาไปบริจาคอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เหมือนกับใครบางคนครับท่านถนัดแต่นั่งเฝ้าโต๊ะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรประมาณนี้ชูวิทย์บอกมาแบบนี้ผมก็สะเทือนใจนะว่าหมายถึงใครก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆหลังจากที่โดนหลายรอบนะครับท่านผู้ชมหลายรอบกันเลยทีเดียวทั้งไอ้สื่อปั่นสื่อสลิมลอดช่องต่างๆนานาทนายตั้มอะไรประมาณนี้เฮ้ยแล้วมันเป็นที่สังเกตไหมท่านผู้ชมมันจะออกมาในเวลาเดียวกันเลยนะครับท่านสำหรับเรื่องนี้เพราะอะไรจ๊ะเพราะจะตีกินหรือไม่นั้นไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆถึงชูวิทย์จะรับเงินนั้นก็ยังคงสร้างประโยชน์นะครับไม่เหมือนกับบางตัวแม่งมือเอ้ยนั่งเฝ้าโต๊ะเก่งอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านศรีสุวรรณมาแล้วเว้ยเฮ้ยจ่อร้องชัชชาตินะเนี่ยถามร้องอะไรอีกวะร้องบ้าๆบอๆอีกแล้วใช่ไหมน่าจะใช่ครับท่านปมสวนชูวิทย์นะเนี่ยหลังจากอุทิศเป็นสาธารณะตกเป็นของแผ่นดินแล้วหรือไม่โดยป้ายมันก็มีบอกอยู่นะครับท่านผู้ชมว่าสวนชูวิทย์แล้วก็ยังไงต่อจ้าเป็นเวลา12 ปีแล้วนะเนี่ยที่ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ไม่ได้เอามาใช้อะไรเปิดเป็นสถานที่อะไรวะสวนสาธารณะแต่ว่าไม่ใช่สาธารณทุกข์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีการเปิดปิดตรงเวลาแล้วทำไมผ่านมา12 ปีแล้วทำไมจะเอามาทำประโยชน์อย่างอื่นไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็ส่งผลให้เดี๋ยวจะมีไอ้พวกจีนจ้างบางตัวนะครับออกมาดิ้นอีกสำหรับเรื่องนี้ถามเพราะอะไรบอกว่าเนี่ยในบอกว่าศาลในนั้นไปแล้วให้ศาลลดอะไรว่าโทษอะไรไปแล้วสำหรับเรื่องเอาที่ดินมาทำสาธารณประโยชน์อะไรประมาณนี้เฮ้ยแล้ว อะไรประมาณนี้นะแกท่านผู้ชมอุ้ยเกือบไปแล้วเมื่อกี้เกือบพูดออกไปแล้วก็โดนชูวิทย์สวนเลยนะเนี่ยเฮ้ยบอกบ้านตัวมึงเองอ่ะกล้าเปิดให้ชาวบ้านชาวช่องไปเดินไหมนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านด้านในศรีสุวรรณนี่ก็หิวแสงไม่หยุดยั้งนะเนี่ยร้องผู้ว่ากทมชัชชาตินะเนี่ยปมที่ดินย่านสุขุมวิทของชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมือง คดีรื้อบาเบียอะไรประมาณนี้ที่กลายเป็นสวนชูวิทย์ขณะนี้ตกเป็นของแผ่นดินแล้วหรือไม่โดยอันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดผมฟันธงนั้นไม่ตกเป็นของแผ่นดินแน่นอนครับท่านเพราะอะไรเหรอไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมหาข้อมูลไม่ทันกันเลยทีเดียววันนี้ก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีแล้วมันเป็นอย่างไรต่อจ้ามเนี่ยกำลังเลื่อนหาอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็เดิมๆครับท่านในสรัญวุฒินี่ก็ไปก้มกราบขอขมาประยุทธ์เป็นไปที่เรียบร้อยแล้วก็อับปีเหลือเกินกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนโดยวันนี้ประวิตรมาแปลกครับท่านแล้วก็เชื่อว่าเรื่องนี้จะไม่เกิดกับนายประยุทธ์ด้วยนะครับท่านผู้ชมเพราะไอ้นั้นมันไม่ค่อยฟังใครครับท่านมีอะไรนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติผมเป็นเสนะสมมติเฮ้ยประยุทธ์แต่งตัวแบบนี้เนี่ยมึงจะดูเบลอนะเนี่ยเฮ้ยมึงทำท่าทำทางดูเหมือนมิสเตอร์บีนอะไรประมาณนี้แต่ว่าเตือนไม่ได้นะครับถามทำไมไอ้หอกนี้มันไม่ค่อยจะฟังชาวบ้านชาวช่องครับท่านถือว่าเอาตัวเองเป็นส่วนรวมส่วนตัวด้วย เป็นใหญ่ด้วยหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจแต่วันนี้เว้ยเฮ้ยไมค์ภัสราวลีครับท่านน่ารักมากมายอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวถามประวิตรนะเนี่ยโดยบุกถามประวิตรได้นี่ก็เก่งเหลือเกินแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ต้องยอมรับจุดนี้ว่าประวิตรให้เข้าพบนี้แล้วก็มาถามไมค์ว่าจะมาชู3นิ้วเหรอย้ำไม่มีรัฐประหารถ้าบ้านเมืองไม่ลุกเป็นไฟอะไรประมาณนี้โดยประวิตรตอบคำถามไมค์ภัสราวลีครับท่านไม่มีรัฐประหารแล้วถ้าบ้านเมืองไม่ลุกเป็นไฟอะไรทำนองนี้แล้วก็ถามว่าจะมาชู3นิ้วเหรอเจ้าตัวคือประวิตรที่บอกว่าโอเคพรรคพลังประชารัฐไม่ปิดกั้นการวางตัวเป็นมิตรกับทุกคนมิตรกับทุกคนนี่มิจฉาชีพหรือเปล่านั่นนี่ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วนายชัยวุฒิขมาคณานุสรณ์อะไรล่ะที่มันออกบอกมาเมื่อวันก่อนนี้30 บาทไอ้นั้นทุกโลกนะครับท่านผู้ชมแนะนำประวิตรเลยเฮ้ยหาตะกร้อเฮ้ยไม่ใช่หาอะไรดีวะเนี่ยไปครอบปากมันไว้หน่อยนะครับท่านออกมาพูดแบบนี้นี้เดี๋ยวจะจบไม่สวยสำหรับพรรคนี้โดยวางตัวเป็นมิตรกับทุกคนชี้สถานการณ์วันนี้เป็นคำตอบก้าวข้ามความขัดแย้งยันมาในฐานะสื่อสำหรับน้องไม้นะครับถามจุดยืนทุกพรรคปมรัฐธรรมนูญปี 60 นิรโทษกรรมอะไรประมาณนี้ด้วยเพราะเป็นสิ่งที่น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยน้องไม้บอกว่าจะไปหาประยุทธ์ต่อเฮ้ยแต่ว่าผมฟันธงเลยนะเนี่ยว่าประยุทธ์มันไม่ให้เข้าพบถามทำไมเหรอจ๊ะมันปอดแหกนะครับท่านผู้ชมขนาดคอมเมนต์มันยังปิดเลยครับท่านในช่องของอะไรวะไม่ใช่ในเพจของตัวมันเองนะครับยังปิดคอมเมนต์เลยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีก็เป็นที่น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้อนุทินอาจจะต้องเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางเว้ยเฮ้ยหลังจากเจอชูวิทย์ต้านไม่หยุดยั้งนะเนี่ยแล้วตอนนี้เฉลยจุดแข็งภูมิใจไทยสู้สนามเลือกตั้งหวังให้คนกทมให้โอกาสอะไรประมาณนี้โอ้จะได้ถึง1,000 คะแนนหรือเปล่านั้นยังไม่รู้เลยนะเนี่ยเพราะว่าชูวิทย์เป็นคนบอกมานะครับอยากจะให้สันติไมตรีกันไว้ก็อย่าสร้างภาพเลยดีกว่าแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop ก็มาได้นะครับท่านผู้ชมสินค้ามีมากมายหลายหลากกันเลยทีเดียวครับท่านจึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงเบื้องต้นหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน